เลขหนึ่งของท่านเป็นชุดพระราชสังวรพิมลนะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีกทมค่ะ เป็นปีสองห้าสองสองนะคะ หน้ากล่องอักขระไว้ชัดเจนค่ะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะ ชุดนี้นะคะท่านจะได้รับทั้งหมดสามองค์เลยนะคะ มีล้อแม็กของหลวงปู่โต๊ะนะคะ แล้วก็เป็นพระกิ่งของหลวงปู่โต๊ะค่ะ ชุดนี้นะคะแบ่งปันนะคะท่านที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทพร้อมส่งเลยนะท่าน เป็นล้อแม็กของหลวงปู่โต๊ะนะคะ แล้วก็เป็นพระกิ่งนะท่านองค์งามมากๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะได้รับทั้งสามองค์เลยนะคะหกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวให้ชมกันชัดๆนะท่าน ใต้ฐานนะคะ ก้นของพระกิ่งนะท่านมีโค้ดนะคะ ลงยันอักขระท่านเต็มค่ะ เนื้อสวยมากๆเลยนะคะ ถ่ายจากกล้องสดของท่าน ยิ่งลงกล้องนะคะ ยิ่งเห็นเนื้อองค์พระท่านชัดค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังของท่านเป็นหลังยันนะนะคะ แล้วก็ล้อแม็กนะของท่านของหลวงปู่โต๊ะนะคะ ใบหน้าท่านชัดนะคะ จมูกโด่งนะคะท่าน ด้านหลังยันอักขระท่านเต็มค่ะ หมายเลขหนึ่งวันนี้นะคะ ได้รับทั้งสามเลยนะคะ หกร้อยบาท